สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมนะฮะ พอด Walk Alone กับช่องนี้เลย พอด Walk Alone นะครับ ก็ วันนี้นะครับมีเกม Big Match นะครับ liverpool เปิดบ้านรับการมาเยือนอาร์เซนอลนะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปคุยกันนะครับ ก็อย่าลืมไปกด Subscribe กดไลค์กดติดตาม กดกันไปเยอะๆนะครับ เพื่อที่ว่าทุกท่านจะได้ชมคลิปวิดีโอนะครับที่ผมเอามาฝากทุกๆวันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคลิปอัปเดตข่าว หรือแม้กระทั่งมีการวิเคราะห์นะครับ คุยหลังเกมคุยก่อนเกม preview อะไรต่างๆนานา มีให้ทุกท่านได้ติดตามชมอย่างแน่นอนในทุกๆวันฝากไปกด Subscribe กันด้วยนะครับ ก็วันนี้นะครับหัวข้อของเรานะครับก็คือบอสเนี่ยอัปเดตอาการ นักเตะนะครับก็ที่มีอาการบาดเจ็บนะครับ แล้วก็บอกถึงความพร้อมก่อนเกมในวันนี้กันด้วยนะครับ ก็วันนี้นะครับ liverpool ของเราเนี่ยจะเปิดบ้าน พบกับอาร์เซนอลนะครับเตะกันในเวลา เที่ยงคืนครึ่งนะครับ ก็ก่อนเกมนะครับทางเยอร์เกนคล็อปป์นะครับกุนซือของเราเนี่ยได้ออกมาอัปเดต อาการบาดเจ็บของนักเตะ เอาไว้ดังนี้นะครับ ก็แกพูดถึงแอนดรูโรเบอร์สันก่อนเลยนะครับ แกบอกว่าแอนดรูโรเบอร์สันเนี่ยนะครับณตอนนี้เนี่ยตั้งเป้าหมายว่าจะกลับมาได้ในเดือนมกราคมนี้นะครับบอสก็ให้สัมภาษณ์สั้นๆว่าเมื่อวานเนี่ยผมนั่งคุยกับทางแอนดรูโรเบอร์สันและตัวเขาเนี่ยก็สบายดีแล้ว หัวไหล่เนี่ยอาจจะยังไม่สมบูรณ์ แต่เรื่องส่วนอื่นๆของร่างกายนั้นดีมากๆ เราต้องอดทนสักหน่อย เขาฟิตร่างกายได้หมดแล้ว แต่ยังไม่ได้รับอนุญาตให้ฝึกซ้อมกับลูกบอล และเราทุกคนหวังว่าเขา จะกลับมาได้ในเดือนมกราคมนี้นะครับ ก็พยายามเอาใจช่วยครับว่าให้แบ็กซ้ายเบอร์หนึ่งของทีมเราเนี่ยกลับมาให้ไวและก็ให้เร็วนะครับ เพราะว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงเข้มข้นของฤดูกาลเลยนะครับ คนต่อมาครับอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์นะครับบอสบอกว่าแม็กก้าเนี่ยนะครับใกล้มากแล้วนะครับแม็กก้ากับโจต้านะขออภัยแกพูดถึง2คนเลยนะครับ ทั้งแม็กก้าและโจต้าเนี่ย บอสบอกว่าณตอนนี้นะครับใกล้มากแล้วใกล้ที่จะกลับมาแล้วนะครับ แกบอกว่า มันใกล้เข้ามาเรื่อยๆแล้วล่ะ แต่พวกเขาทั้งคู่จะยังไม่พร้อมสำหรับเกมในวันพรุ่งนี้ ก็เอาง่ายๆเลยครับ เหมือนข่าวใน ช่วงประมาณ สัปดาห์ที่แล้วนะครับที่บอกว่า ทางอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์เนี่ยจะไม่พร้อมในเกม วันอังคารในเกมที่จะพบกับอาร์เซนอลและก็พบกับเบอร์ลี่นะครับส่วนเดียโก้โจต้าเนี่ยนะครับ อาจจะกลับมาได้หลังจากเกมอาร์เซนอลนะครับก็ดีไม่ดีอาจจะกลับมาวันที่เจอกับเบอร์ลี่เลยนะครับสองคนนี้ใกล้แล้วนะครับส่วนคนสุดท้ายครับ ไม่พูดไม่ได้ฮะ ไลอันกาเฟนแบกนะครับก็ที่ข่าวว่าเขาคนนี้เนี่ยนะครับ ได้กลับมาซ้อมกับทีมแล้วนะครับได้ซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมแล้วนะครับแล้วอาจจะได้ลงในเกมคาราบาวครับ ในกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาด้วยแต่สุดท้ายแล้วก็ไม่มีชื่อนะครับคล็อปก็บอกว่าไลอันกาเฟนแบกเนี่ยคาดว่าจะพร้อมสำหรับการเป็นตัวเลือกให้แก่ทีม สำหรับเกมในวันพรุ่งนี้นะครับก็คือเอาง่ายๆนะครับพรุ่งนี้เนี่ย กาเฟนแบกนะครับมีชื่อแน่ๆล่ะเป็นตัวสำรองเพราะว่าบอสบอกแล้วว่าพร้อมเป็นตัวเลือกนะครับนั่นคืออะไรครับ นั่นก็คือนะครับการคาดเดา 11 ผู้เล่นตัวจริงนะครับเดี๋ยวผมเอาเป็นผังมาให้ดูก่อนดีกว่านะครับทุกท่านจะได้พอได้เห็นคร่าวๆว่าใครที่คาดว่าจะลงสนามบ้างนะครับเอามาให้ดูคร่าวๆนะครับนี่อ้างอิงจากเว็บไซต์ต่างประเทศนะครับผู้รักษาประตูเนี่ยนะครับเขาลงมาผิดผมว่าเนี่ยผู้รักษาประตูนะครับเป็นอาริสันเบเกอร์นะครับ แผงหลังเนี่ยนะครับน่าจะตามชุดนี้เลยนะครับซ้ายเนี่ยเป็นคอสตาซิมิคาสส่วนด้านขวาเนี่ยเป็นเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาโนนะครับแดนกลางขออภัยคู่เซนเตอร์เป็นเวอร์จิลฟันไดนะครับจับคู่กับอิบราฮิมาโกนาเต้นะครับส่วนแดนกลางผมว่าเคอร์ติสโจนเนี่ยน่าจะไม่ใช่ นะครับน่าจะเป็นทางฮาวิเอเลียตนะครับและเอาสบสไลเนี่ยไปยืนฝั่งซ้ายนะครับฮาวิเอเลียตยืนฝั่งขวาเล่นกับซาร่านะครับกลางรับเนี่ยเป็นวาตารุเอนโดนะครับส่วนด้านหน้านะครับฝั่งซ้ายเป็นหลุยดิอาสนะครับฝั่งขวาเป็นโมซาร่านะครับส่วนหน้าเป้านะครับแน่นอนครับผมว่าเป็นคอดี้กักโปนะครับเดี๋ยวเรามาดูความน่าจะเป็นของอาร์เซนอลทีมเยือนกันบ้างนะครับผู้รักษาประตูเนี่ยน่าจะเป็นลายานะครับแบ็คขวา เบนไวท์นะครับแบ็คซ้ายเป็นซีเชนโก้นะครับคู่เซนเตอร์เป็นซาลิบาจับคู่กับกาเบรียลมากันเยสนะครับตรงกลางเนี่ยมีโอเดนการ์ดดีแคนไรท์แล้วก็คายฮาวเวต ข้างหน้านะครับบูกาโยซาก้ากาเบรียลเคซุสและก็มาตินเนลี่นะครับสองตัวนี้เราต้องระวังไว้ให้ดีนะครับมีความเร็วสูงมากๆนะครับส่วนกาเบรียลเคซุสเนี่ยนะครับ ส่วนมากจะคล่องตัวและก็หาช่องได้ดีนะครับความอันตรายของเขาจะอยู่กับ2ตัวนี้นะครับแล้วคนจ่ายบอลโอเดนการ์ดนะครับถามบางคนถามว่าเราไหวไหมผมว่าวันนี้เอนโดเราเนี่ย น่าจะ เก็บโอเดนการ์ดได้ไม่รู้นะในความคิดผมนะผมว่าเอนโดเนี่ยตอนนี้นะครับเขาเริ่มเข้าใจฟุตบอลอังกฤษมากขึ้นละฟอร์มดีขึ้นด้วยนะครับผมว่า เอนโดน่าจะคอยเก็บกวาดให้เราได้นะครับโซบอสไล ยิงประตูได้เมื่อเกมกลางสัปดาห์ความมั่นใจก็มีมากขึ้นนะครับโมซาร่าก็ยิงได้กักโปก็ยิงได้นะครับดาวินนูนเยสวันนี้ใครที่คอยเชียร์ผมว่าน่าจะเป็นเพียงแค่ตัวสำรองเท่านั้นนะครับเพราะว่าคาดเดาจากวัน ที่เล่นกับ เวสต์แฮมที่ผ่านมาเกมคาราบาวครับดาวินนูนเยสลง90นาทีโดยไม่ถูกเปลี่ยนออกนั่นก็แสดงว่าน่าจะเป็นคอดี้กักโปครับเพราะว่ากักโปเนี่ยเขาถูกเปลี่ยนออกนะครับนูนเยสเล่นครบ90นาทีคล็อปคงไม่ส่งลงในตัวจริงนะครับในเกมบิ๊กแมตช์คืนนี้คงไม่ส่งลงเป็นตัวจริง นะครับอ่ะมาต่อกันที่อีกหนึ่งข่าวสั้นๆแล้วกันนะครับก็ล่าสุดนะครับ liverpool ของเราเนี่ยนะครับออกมายืนยันแล้วนะครับว่า จะไม่เข้าร่วมนะครับยูฟ่าซูเปอร์ลีกก็คือตอนนั้นเนี่ยที่มันเคยมีปัญหามาจำได้ใช่ไหมครับว่า เหล่าบรรดาทีม Big Six Big Four Big Five นะครับในแต่ละลีกหลักเนี่ยนะครับเขาจะออกมาเตะฟุตบอลยูฟ่าซูเปอร์ลีกกันเองโดยที่ จะแข่งควบคู่ไปกับยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแล้วก็ เขาจะถอนจากยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเพื่อที่เขาเนี่ยจะมาลงเตะกันเองนะครับตอนนั้นที่ไปเป็นข่าวดังๆนะครับที่โดนฟ้องกันนู่นนี่นั่นถ้าใครไม่ยอมถอนตัวจะ ถอดสิทธิ์ในการเล่นบอลลีกบ้างนู่นนี่นั่นนะครับจนทีมต่างๆเนี่ยก็ต้องถอยทัพกันกลับไปแล้วซึ่งล่าสุดนะครับ ก็ ทางพรีเมียร์ลีกเนี่ยนะครับทางทีมในพรีเมียร์ลีกเนี่ยก็มีแมนยูเชลซีแมนซิตี้อาร์เซนอลนะครับเขาออกมาประกาศไปก่อนแล้วว่าเขาจะไม่ร่วม นะครับฟุตบอลซูเปอร์ลีกนะครับโดย liverpool เนี่ยทีมของเราเนี่ยประกาศช้าที่สุดเลยนะครับแล้วก็เขาให้ทางสโมสรเนี่ยมีคำอธิบายมาสั้นๆว่าเราจะทำงานร่วมกับสโมสรต่างๆใน ECA นะครับและจะเข้าร่วมแข่งขันรายการของยูฟ่าตามปกติ ต่อไปนะครับก็สบายใจได้ครับเราไม่ถูกแบนไม่ถูกถอดไม่ถูกอะไรแน่ๆเพราะว่าสโมสรเราออกมายืนยันแล้วว่าจะไม่เข้าร่วมยูฟ่าซูเปอร์ลีกนะครับสบายใจได้นะครับก็วันนี้นะครับอย่าลืมนะเที่ยงคืนครึ่งเชียร์กันเยอะๆนะครับเกมนี้ชี้ชะตาอันดับหนึ่งนะครับแล้วก็แต่นี่มันเพิ่งเริ่ม Boxing Day นะครับไม่ว่าเชียร์เกม ไม่ใช่ว่าเชียร์เกมนี้แล้วจะไม่เชียร์เกมอื่นนะไม่ใช่แต่เจอกับอาร์เซนอลต้องส่งแรงเชียร์ไปเยอะๆนะครับข่มขวัญคู่ต่อสู้เขาหน่อยอาร์เซนอลช่วงนี้ก็ฟอร์มดีนะครับเราก็ฟอร์มดีแต่ปืนฝืดก็ภาวนาให้กองหน้าเรายิงเยอะๆแล้วกันอย่ากระสุนหมดในนัดที่เจอกับเวสต์แฮมไปล่าสุดแล้วกันนะครับโอเคสำหรับวันนี้นะครับข่าวสั้นๆนะครับ preview สั้นๆพอจับใจความได้กันหรือเปล่าถ้า มีความคิดเห็นอย่างไร อย่าลืมพิมพ์มาในช่องคอมเมนต์ ผมตอบทุกคอมเมนต์ อ่านทุกคอมเมนต์ ยังไงมีข้อติชมอะไรมาพิมพ์บอกกันได้นะครับ แล้วก็อย่าลืมไปกด Subscribe ด้วยกับช่องนี้นะครับ พอดวอล์กอโลน วันนี้ขอตัวลากันไปก่อน พรุ่งนี้จะมีคลิปอะไรฝากมาติดตามกันด้วยละกัน วันนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ